เอาละครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนๆ วง NCT นะฮะ เพราะว่า week นี้นะฮะ Box Office ได้ประกาศออกมาแล้วนะฮะ คือวง NCT เขามีหนังใช่ไหม เป็นหนังที่ชื่อว่า NCT Dream the Movie นะครับผม
믿기지 가 않았어 요.
คือฉายโรงเนี่ยตอนนี้
한 번도 보지 못했 던 광경 이었어요.
เรียกได้ว่า
이제 드 디 어
เป็นอันดับหนึ่งนะฮะ ติด top อันดับหนึ่ง Box Office นะฮะ
완 벽 해졌 구나.
แซงหน้าบัวผันฟันยับ แซงหน้า Black Panther Wakanda Forever แซงหน้า Sword Art Online คือแซงทั้งหนังทั้งแอนิเมชันทั้งหนังไทยหนังเทศหมดเลยนะครับสำหรับ week นี้นะ เออ เรียกได้ว่าตอนนี้รายได้รวมเนี่ย
팬 들을 보는 순 간 싹 녹듯 이 불 안함 이 사라 진 게 너무 기억에 남아요.
สิบสี่ล้านบาทเกือบ สิบห้าล้านบาทแล้วนะครับ อันนี้นับเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่เท่านั้นนะ
벅 차 오르더라고요.
เออนะฮะก็เป็นข่าวสารจากชมรมวิจารณ์บันเทิงนะฮะซึ่งก็เห็นรายได้แล้วตกใจครับ
떨어질 수 는 없 는 것 같아요.
คือ เฮ้ย แฟนๆ วง NCT เยอะไม่น้อยเลยนะครับในประเทศไทย อาจจะเป็นเพราะว่าค่าตั๋วด้วยมั้งที่ค่าตั๋วอาจจะแบบบัตรใบละห้าร้อยก็อาจจะแพงกว่าเรื่องอื่นๆนะทำให้รายได้มันก็เลยพุ่งเร็วนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่า
제 가 경험할 수 있는 것 중에 가 장 아름 다 운 순간을 주셔서 너무 감사 하고
แฟนๆในบ้านเราเนี่ยก็มีความเหนียวแน่นมากที่มีความรักน้องดรีมนะฮะ เออ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาเรียกว่า เออเขา เรียกว่าน้องดรีมใช่ไหมครับ
We are
เออนะครับ
NCT Dream.
ก็ยินดีด้วยนะครับผม แล้วในฝั่งคอนเสิร์ตเองเนี่ยที่จัดที่ Impact เนี่ยก็ได้ข่าวว่าจัดกัน สาม วันติดเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน ที่นั่งคือเต็มทุกวันนะฮะ เออ เรียกได้ว่าแฟนๆ ชาวไทยตอนนี้ก็น่าจะรู้จักวง NCT มากขึ้นนะครับ แม้แต่ผมเองเนี่ย หนังเรื่องนี้ก็ทำให้ผมได้รู้จัก NCT มากขึ้นเหมือนกัน เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้รู้จักไม่ได้เป็นแฟนคลับมาก่อน แต่ว่าพอได้เข้าไปดูก็ได้เห็นถึงความสามารถของน้องๆอีกหนึ่งวงนะครับ นอกเหนือจาก บี ที เอส แล้วก็ ก็อต เซเว่น นะฮะที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆ รวมถึง Blackpink อะไรอย่างงี้ด้วย ก็เฮ้ย NCT นี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ก็ถือว่าเป็น generation ใหม่ที่มากมายไปด้วยฐานแฟน ตอนที่ผมบินกลับมาจากสิงคโปร์เนี่ยผมเห็นน้องๆที่รอวง NCT เนี่ยนั่งรอกันที่สนามบินแต่เที่ยงเลยนะฮะ คือแบบ เออ ตั้งใจมากมีความตั้งใจมากจริงๆนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้เห็นว่าหนังที่จะได้อันดับหนึ่ง Box Office เนี่ย วันหนึ่งเราอาจจะเห็นเป็นแอนิเมชันก็ได้นะครับ อย่างไอตอนที่มันมีอะไรอะ Demon Slayer ใช่ไหมครับ รวมถึงวันหนึ่งมันอาจจะมีหนังที่เป็นแบบว่าว่าด้วยสารคดีคอนเสิร์ตหรือว่าชีวิตของศิลปิน K-pop เนี่ย อย่าง NCT ก็เป็นได้เช่นกันนะครับ ก็นี่ก็คือ movement ของวงการภาพยนตร์ล่าสุดครับ ใครที่ชอบ React Review หรือว่าอัปเดตข่าวสารข้อมูลวงการภาพยนตร์นะฮะ หรือวงการบันเทิงในส่วนอื่นๆ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Big Napat นะครับผม หรือว่า NapatSL ใน YouTube นะฮะ ส่วน Big Napat นี่อยู่ใน TikTok นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะฮะ เดี๋ยวมีคลิปอะไรมาพูดคุยที่น่าสนใจเนี่ย แน่นอนว่าเราจะเจอกันที่ช่องของผมนะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ